มาดูบรรยากาศครอบครัวของคนในพื้นที่จังหวัดยะลากันบ้างนะคะ ร่วมอนุรักษ์สืบสานผ้าไทยชุดไทย ผ้าไทยใส่สนุกกันค่ะ คุณกันนิการัตนะนะคะ ซึ่งเป็นเจ้าของร้านสวยดี ตลาดสดเทศบาลนครยะลาค่ะ ก็ได้บอกกับทีมงานนะคะ ว่าที่ร้านขายชุดไทย เพราะว่ามีความชื่นชอบอยู่แล้ว ตนเองค่ะก็สวมใส่อยู่ตลอดนะคะ คุณแม่ก็สวมใส่มานานเป็น 20 ปีแล้วค่ะ ตั้งแต่สมัยยังไม่ได้นำเข้าผ้าไทยมาขายที่ร้าน เริ่มจากคุณแม่ที่ชื่นชอบ แล้วลูกๆก็ใส่ตามมาค่ะ ผ้าไทยชุดไทยท้องถิ่นเป็นลวดลายที่เรียบๆสามารถใส่ได้ตลอด ตัวหนึ่งใส่ได้เป็น 10 ปีค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผ้าลูกไม้ ผ้าทอ ผ้าฝ้ายค่ะสำหรับที่ร้านนะคะ ก็จะสั่งผ้าไทยที่ขึ้นชื่อ มีความสวยงามของแต่ละจังหวัดมาให้ลูกค้าเลือกอีกมีมากมายทีเดียวค่ะ 20-30 แบบด้วยกัน ทั้งผ้าทอ ทอเล็ก ทอใหญ่ ผ้าฝ้าย ผ้าไหม อาทิผ้าลพบุรี ผ้ามัดหมี่ ผ้าใยกระทง ราคาก็เริ่มต้นอยู่ที่ 400-500 บาทนะคะ เฉพาะเสื้อก็จะมี 2,000 ถึง 3,000 บาทก็มีค่ะ ถ้าเป็นผ้าถุงชิ้นชิ้นละ 500-600 บาท มีทั้งแบบ ที่ติดตะขอแบบเอว บางคนก็จะเลือกเสื้อเองให้เข้ากับผ้าถุงนะคะ ผู้ที่ชื่นชอบการแต่งกายด้วยผ้าไทยภูมิปัญญาท้องถิ่นพื้นถิ่นไทยค่ะ ก็จะแวะเวียนมาเลือกซื้อได้ที่ร้านสวยดีในตลาดสดเทศบาลนครยะลาจังหวัดยะลาค่ะ ถือว่าเป็นการร่วมสวมใส่ผ้าไทยผ้าถิ่นผ้าไทยใส่สนุกนั่นเองค่ะ